เจนี่มิกกี้ พาน้องโนล่าเข้าวัดทำบุญ แห่โฟกัสชุดงามสง่ามาก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวเจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร กับสามีหนุ่มมิกกี้นนท์อัลภาชน์ที่ตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจกันแล้ว นั่นก็คือน้องโนล่า แถมตอนนี้สาวน้อยยังน่ารักน่าชังมากๆด้วยล่าสุดหนุ่มมิกกี้ก็ได้พาครอบครัวไปทำบุญที่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ทั้งนี้ทั้งครอบครัวก็ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ด้วยลุคที่ดูสุภาพและดูดีทั้งครอบครัว โดยคุณพ่อนั้นมาในชุดสูท ส่วนคุณลูกมาในชุดลูกไม้ระบายฟูฟ่อง และที่ว้าวที่สุดก็คือคุณแม่ที่นุ่งผ้าไทยทอลายผืนสวย ถ่ายรูปมุมไหนก็ดูดีไปหมดและแน่นอนว่าได้รับคำชมและยอดไลค์จากชาวเน็ตไปแบบรัวๆ เป็นลุคที่เรียบง่ายแต่สง่างามจริงๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ